อันนี้มีเป็นใหม่อะกิน
ต่อไปค่อยๆ
ดีใจที่บีเอ็มอ่ะ ขอให้บีเอ็มมี
ไม่ไม่ได้เปิดเจ้า
มีความสุขในทางที่เลือกเนาะ แต่คิดว่ามันเหมาะสมละสำหรับคนที่มีครอบครัวเนาะ แต่ยังไงเรากับ ก็เติมหาเสมอเนาะ เจ้า
แอม
โอเค พี่แอมก็เป็นตัวแทนนะเจ้าคือพี่ๆน้องๆใน อี อาร์ นะเจ้า ความรู้สึกที่จะบอกน้องบีเอ็มก็คือว่าที่เราอยู่กันนี่มาก่อหลายปีเนาะก็ฮักน้องบีเอ็มเหมือนลูกเหมือนหลานนะเจ้า น้องบีเอ็มจะไปก็ใจหายเนอะ เนาะรู้สึกผูกพันกันทำงานด้วยกันก็ม่วนมีความสุข แต่ถ้าลูกไปได้ตั้งหน้ามีโอกาสที่ดีๆแม่ก็ยินดีเลยนะคะขอให้น้องบีเอ็มมีความสุขมากๆเป็นครอบครัวนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะมีอะไรอย่างก็เอื้อนกันมาได้เราเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมเสมอเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ป้า
อ่ะป้าจ๋าแต่แอมแซงคิว
ก็สามปันแล้วเนี่ย
ก็เป็นยังอู้ซื่อล่ะ อันนี้จะให้ก่อน
เออบังไฮเตื้อ
เอาบิวตี้เป็นตัวแทนเวชกิจเลย
มาดีแค่มาดีเอาลูกเอง
เดี๋ยวบิวตี้ก็หมอ
บิวตี้บิวตี้สองขวดอะไร
บิวตี้เราบอกเคยไปไหนสัก
ป้าป้าสองขวดน้องบิวน่ะ
มาหากันเนี่ย
เออ
ถ้าเป็นห่วงใย อุ้มออก
อย่าไปห้อยอย่าไปห้อย แล้วเสียงหน่อยอ่ะ
เสียงไม่เป็นแซ่แฮปนี่
ซิลิคอน
นะครับ ต่อไปนะครับอ่าเรียนเชิญหมอนุ่นกับพี่บิวนะครับอ่าหมอนุ่นนั่งนั่งนะ
มามามา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหมอนุ่น
เออหมอนุ่น
มามามาเลย
มองสบายแล้วอุ้มไปเลยนะ
ไปเลยเราไปเดินนี่
กูไปเลยแล้วกันเอาทำคนพูละจะเอาใครนะเอาน้องออยดีกว่า
เออเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
ไปก่อนต้องเหลือสองคนสุดท้าย
เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรักไปอวยพรกัน มา
ใช่ไหม
มาปีอะไรอย่างนะ
สู้มีก็
อ้าวนี่โทรศัพท์นี่
ซับน้ำตา
ซับน้ำตาซับเหงื่อ
ซับเหงือกนะ
ก็ดีใจกับเพื่อนที่ได้ มีเวลาอยู่กับครอบครัวเนาะ หลังจากนี้ก็จะจะ มีเวลาเยอะขึ้นได้พักผ่อนเยอะขึ้น
อันนี้ออยจะดูแลเอง
แล้วก็
ทางนี้ออยจะดูแล
เอาไว้เดี๋ยวจะตุยไปด้วย
เฮ้ยย่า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 
เดี๋ยวก่อนจะโตยไปนี่คือใน
นี่ยังก็ตักมาอู้กันได้
จะโตยไปนี่คือในสถานะอะอย่างที่ไปเจ็บบ่อยนะตามครอบครัวกัน
บันทึกไว้หมดแล้วนะ
ไอ้กีจ้างถามแต่
ไปตามเพื่อนหนีตามเพื่อน
ครับเดี๋ยวน้องน้องบีเอ็มกับขอบคุณที่ไม่ได้ถ่ายพูดถึงความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
โอ้โหอ่ะ
เห็นไหม
อ๋อแม่ก่อนแม่ก่อน โอ้ไม่ว่ะ
มาได้แล้วคือมีมีตุ๊กประจานเนี่ยมันมามีน้องเนี่ย
ไปต่อ เอาไปตัดต่อ ตัวตัวนี้มี
ไอ้ปองเฮ้ย ปองกำอย่างเดียว
ก่อนงานนะประเดี๋ยวนี้เป้งละเป้งละ
เลย อวยพรเลย
ก็ ที่จริง นุ่นกับ บี เอ็ม ก็คือเหมือนมาในปีที่นุ่นเป็น intern หนึ่งพอดี ก็คือเจอ บี เอ็ม ตั้งแต่กับออยตั้งแต่วันแรกที่แบบเขาเริ่มเป็นตั้งแต่ newbie คือเห็นเห็นเขาตอนตอนแรก ๆ เราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเนาะเออเราช่วยเหลือกันไป จนทุกวันนี้คือ บี เอ็ม ก็ถือว่าเป็นแบบเหมือนพี่ใหญ่ใน อี อาร์ เป็น in charge คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่ บี เอ็ม เป็น in charge ทุกครั้งรู้สึกสบายใจทุกครั้งเพราะว่า เราคุยกันรู้เรื่องเนาะแล้วก็ ดีใจที่ บี เอ็ม เป็นคน ใจเย็น กับทุกอย่าง แล้วก็ เออ manage กับทุกอย่างในชีวิตได้ดี รู้ว่าวันนี้คือพอมันถึงจุดที่ต้องเลือกระหว่างการที่มีครอบครัวเนาะเข้าใจเลยว่าแบบการมีครอบครัวการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ก็ดีใจด้วยที่ที่ได้ไป ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นแต่แต่แล้วก็ขอให้ทางข้างหน้ามันมันสะดวกราบรื่นเนาะไม่ต้องเครียดเหมือนในทุกๆวันที่ผ่านมา <laughs> แล้วก็ รู้ว่า เอ่อ คิดว่า บี เอ็ม ไปได้ดีแน่ๆ เพราะว่าเป็นคนตั้งใจในการทำทุกๆอย่างที่อยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนใจเย็นตลอด รู้สึกรู้สึกขอบคุณที่ช่วยเหลือกันมา แล้วก็หวังว่า ก็อยากไปเหมือนกัน ขอบคุณมาก
จะมาเรือภัยนี่
เดี๋ยวทางนี้จะดูแลเองเราจะตามไปหมดเลย
จะเรือภัยนี่ไอ้กิ่ง
ไอ้กิ่งกุ้งแล้วอ่ะ
ไอ้กิ่งตะกี้บะหมี่ไม้ไอ้กิ่งเอาไว้พรน้องกับกำ
ครับสำหรับอ้ายเนาะถือว่าเป็นรุ่นอ้ายตั้งแต่มหาลัยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่อานะครับก็ก็รู้สึกเสียดายครับที่น้องจะย้ายที่ทำงานก็แถมใจหนึ่งก็รู้สึกยินดีครับ ที่น้องจะได้ ไปอยู่รพสตจะได้มีเวลาให้ครอบครัวเนาะ น้องเอ็มเป็นคนใจเย็นครับเนาะเป็นคนใจเย็นดูแลคนไข้เนี่ยดีครับ แล้วก็ เวลาน้องมาใหม่เนี่ยจะกล้าเข้าหา บี เอ็ม เพราะว่า บี เอ็ม เนี่ย เป็นคนที่ บัสตัวอ่านะครับเนาะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของรุ่นพี่นะครับเนาะเองก็จะจะสอนน้องเนี่ยครับเนาะครับก็ ปิกไปนะครับก็ขอ บี เอ็ม ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับเนาะครับแล้วก็ ได้ ออกไปใช้ชีวิตเนาะโดยการเป็นคุณแม่นะครับเนาะคุณแม่ลูกสองนะครับเนาะมีเวลาให้กับลูกให้กับสามีเพื่อนมีธุรกิจอยู่แล้วเนาะรถเหลืองการรีสอร์ทไปครับก็ขอให้รุ่งเรืองไปโดยนะครับเนาะครับก็ เอ่อก็อนาคตก็อยากจะปิ๊กมาก็ยินดีต้อนรับเสมอครับอ่านะครับจะมาฮับเวรก็ได้จะมาอยู่ถาวรก็ได้นะครับเนาะครับก็จะรอที่นี่เนาะเพราะว่าไอ้ก็บ่ย้ายไปไหนแอนแน่ครับผมครับยินดีครับ
หัวหน้ากิ่งหัวหน้ากิ่งหัวหน้ากิ่ง
ครับไหนๆก็ไหนๆละ บี เอ็ม ก็จะไปก็จะให้ บี เอ็ม มอบของรางวัลให้น้องใหม่ส่งต่อสักหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะ
เอา คือเบมอุ้งกัน
อ่าอู้เดี๋ยวอู้อู้ก่อนก็ได้อ่ะ
อู้ก็ได้
เอออู้ก่อน
จะจะอู้ก่อนว่าจะให้ก่อน
อ่าอู้ก่อนอู้ก่อน
เผื่อเพื่อนให้มันจะเมินนั่งก่อน
แล้วก็จะส่งต่อให้น้องใหม่ก็ส่งต่อได้เลย
ดีใจมันเป็นเจ้เรื่อง มันเป็นเจ้เรื่องน่า น่าเศร้ามันเป็นเรื่องได้ดี
อ่าวันนี้ก็รู้สึก ตื้นตันแล้วก็ เอ่อเสียดายที่หมายถึงว่าปุ๊บปั๊บเนาะที่จะต้องไปอะค่ะก็คือวันเนี้ยรู้สึก เอ่อเหมือน มันมันเกินขึ้นเวยเกินนี่เนาะเพราะว่าเหมือนว่าจะเลี้ยงเวยขนาดนี้เจ้าก็รู้สึกว่าตั้งแต่อยู่ อี อาร์ มา อี อาร์ เป็นบ้านหลังที่สอง เป็นอย่างที่สอนหลายๆอย่างเนาะทำให้น้องเติบโตมาถึงทุกวันนี้ คิดว่าคนที่เข้ามาอยู่ต่อจากน้องนี้คือ เอ่อคิดไปแล้วว่า อี อาร์ ของเราเนี่ยจะฝึกคนเพื่อเป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนดี แล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ ในด้านการทำงานที่เยอะมากอืมอันนี้พี่บอกไว้เลย เพราะว่าประสบการณ์ที่เนี่ยสอนเราได้เยอะมากเลย ทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็เอ่อหน้าที่การงานทำให้เราเก่งและแกร่งขึ้นนะคะอืมของน้องแค่คำว่าอดทนเนาะเจ้า ก็ความรู้สึกที่ตลอดระยะเวลาที่อยู่ห้องฉุกเฉินมาแปดปี เจ้ารู้สึกว่า มีความสุข แล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เจ้าขอบคุณพี่ๆทุกคนเพื่อนๆ แล้วก็ ผู้อาวุโสอย่างป้า ป้าจันป้ามอนคือมันเป็นทุกอย่างคือของเรา หลังจากที่ดูการทำงานมาตลอดเนี่ยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆขอบคุณทุกคนที่ทำให้ แม่หญิงคนนี้ ฝึกแล้วก็เป็นพยาบาลที่ดีได้คนหนึ่ง พูดเลยว่ามาจากอีอาร์จำตอง เจ้านี่ยอมรับเลยค่ะ แล้วก็น้องก็รู้สึกว่า
สมัยหน้านี่ลงได้แล้วเนี่ย
ถ้าน้องได้ไปที่ทำงานใหม่ น้องจะเอาประสบการณ์ครั้งนี้
ลงแทนแม่ได้เลยสมัยหน้า
ไปต่อยอด
อืม
น้องคิดว่า อีอาร์จำตองฝึกน้องให้เป็นพยาบาลที่ดีได้คนหนึ่ง แล้วก็สามารถไปประสบความสำเร็จข้างหน้าได้อีก แหมต่อหนึ่งจ้ะค่ะ
อ่า
เออ
ครับก็เป็นความรู้สึกของน้อง บี เอ็ม เนาะอ่าจะสังเกตได้ว่าเพื่อนมีความภาคภูมิใจใน อ่าองค์กร อี อาร์ จงตองของเราครับ เนาะอ่านะครับมีความปลื้มปิตินะครับเนาะอ่านะครับที่ได้มาอยู่อีอาร์
เก้านาทีละ ส่งมันจะได้ละ
จอมตองเห็นว่า
ควิกแชร์
ความการอยู่อี
เคยใช้ควิกแชร์ไหม
อาร์จอมตองเขานะครับเขาก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบพี่
เคยใช้แต่มันบอกบอกว่า
ปึ๊บเดียวไปแบบรวดเร็วอะ
น้องนะครับเนาะ อ่าถึงแม้จะ จากกันแต่เราก็ยังเป็นพี่น้องกันเสมอ นะครับ นะครับหรือว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็จ้างศิษย์เก่าจอมตองศิษย์เก่า อี อาร์ จอมตองก็ยังเป็นครอบครัว อี อาร์ นะครับครับก็ขอบคุณน้อง บี เอ็ม นักๆนะครับแปดปีนะครับที่มาช่วย อี อาร์ จอมตองเขานะครับ อ่าครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญน้องฟิกกับน้องน้ำนะครับอ่านะครับ
อ่า
หิวหิวหิว
อ่าอันนี้อันนี้เป็นน้องใหม่ของเรานะครับเนาะ
น้องใหม่แล้วใหม่แหมอยู่ฮะล่ะ
อันนี้อันนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆบดายเนอร์นะครับ
น้องใหม่แล้วใหม่แหม
อันนี้มันมีความหมายนะนาฬิกาเนี่ย ได้ไปแล้วจะได้ตื่นเช้าๆมาอยู่เวร นะครับเนาะอ่านะครับ
นาฬิกาปลุกได้ก่อ
อ่านะครับเดี๋ยวนี้ เวรมันเปลี่ยนเนาะอ่ามาตรฐานมันเข้มข้นนะครับจะต้องมาตรงเวลาถ้ามีนาฬิกา
ขอ ขอพี่บิวสักอันนะ
เราจะได้กริ๊งกริ๊งจะได้จะได้มีสัญญาณเตือนนะก่อนขึ้นเวรนะครับเนาะเออปลุกได้ปะได้
อ่า อ่าพี่บิวอันน่ะ
เหลียวเหลียวพอบนหัวโอ๊ยมันแปดโมงแล้วเจ็ดโมงแล้วเนอะอย่ามันดูได้เนาะอ่านะครับเดี๋ยวให้ วี เอ็ม มอบเลยก็ได้ครับผม เอายื่นไปแล้วเอาน้อง วี เอ็ม มอบไปกำหนึ่งไปอ่าให้ วี เอ็ม มอบอันนี้เป็นการส่งต่อนะครับอ่าจาก
มาแถมทาง
จากพี่สู่น้อง
ซื้อทานคนเดียวเนาะจากพี่สู่น้องนะครับเนาะอ่านะครับ
อ่า
อ่าน้องฟิกน้องฟิก
อ่านะครับ
ส่งเวรฮื้อเนาะอันนี้การส่งเวร
ระหว่างถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งซ้อนเข้าไปครับ ระหว่างถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งซ้อนเข้าไปได้
อ่านะครับเหมือนกันนะครับเนาะนาฬิกาบอกเวลานะครับ
อืม
อีฟีดแบบนี้ก่อย
ของ
อ่า
ของฟิกนี่เรือนใหญ่หน่อยเพราะว่าบ้านมันไกล
อ่า
<laughs> มันจะได้ดังก่อน นะครับอ่านะครับก็ขอบคุณนะครับน้องน้ำน้องฟิกน้อง บี เอ็ม นะครับเนาะทุกคนคือ อี อาร์ จอมตองนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวจะเรียนเชิญไอ้ป๋องนะครับมาบรรเลงนะครับเสียงดนตรีนะครับไอ้ป๋องกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ
เลยโสดยากขนาด
ทุกปีบอกว่าไอ้กินข้าวบ่อิ่ม ไอ้จะต้องกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้บอกว่าไอ้กินอิ่มแล้วนะครับ
ไอโอแม่
จะแม่จะนวดกินมากกว่านี้ก็เดินก็